ฮัลโหลวันนี้เราจะมารีวิวเพชรกัน นี่เพชรอันนี้สวยมากเลยบอกเลย เพชรก้อนนี้นะสวยมาก อันนี้ก็ เฮ้ย อันนี้ไม่ได้ขุดมาเองนะ อันนี้เพื่อนให้มา ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเขาขุดมาได้ยังไง แต่เพชรกลมๆเลยนะโห อุ้ยหนักเท่าไหร่เดี๋ยวไปชั่งให้ดู ไม่ถึงนะไม่หนักมากหรอก ถ้าใครอยากได้นะก็ลองไปขอเพื่อนดูเผื่อเพื่อนมี ถ้าเพื่อนคนไหนมีอ่ะถ้าคนไหนนะเพื่อนมีขอยืมเพื่อน ถ้าเพื่อนให้โชคดี ถ้าเพื่อนไม่ได้ให้ โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าเนี่ยแต่อันนี้ได้มาเพื่อนให้เพื่อนสนิทมากๆตอนนั้นอ่ะเพื่อนสนิทมากๆขึ้นมาหูเพชรเวาเลย คนดูดิเห็นกล้องที่ถ่ายเลยอ่ะดูดิโอ้โหมันจะอะไรขนาดนี้เวาวับเลยอ่ะเฮ้ยอันนี้มีความแบบเฮ้ยเหมือนโดนแบบดินกบเยอะอะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นรอยๆอ่ะโอ้เฮ้ยดีอยู่นะเพชรโอ้ยภาพกล้อง ดูดิโหได้มาแบบไปขายเลยเนี่ยถ้าอยากได้โล YouTube ร้านไหนขายโล YouTube เอาเพชรอันนี้ไปปุ๊บให้ครับให้ครับได้มาเลยโล่เพชรก็ได้อะเพราะว่าเนี่ยเพชรอะโล่เพชรราคาล้านบาทไอเนี่ย infinity บาทโอ้โหนี่คิดดูให้ครับได้ครับ infinity บาทก็คือให้ไปเท่าไหร่ก็ไม่หมดเพราะว่ามัน infinity มันไม่มีวันสิ้นสุดที่จะหมดได้ที่เงินจะหมดได้โอ้แต่ถือว่าดีนะเดี๋ยวซูมกล้องให้ดูดูดิดูความเว้าดิเว้าเลยเขามันแบบมันโหคือเรียกว่าไงคือแบบชัดมากเลยอะคือดูดิมันเวามากเลยอะขออนุญาตปรับก่อนนะโอเคดูดิดูความเวาของเขาดิโอ้โหให้ดูเต็มๆโอ้แต่ดีมากเลยนะโหงานละเอียดมากเฮ้ยเฮ้ยคือเจ๋งอ่ะแล้วดูดิเพชรหายไปไหนแล้วนี่อยู่นี่เมื่อกี้เห็นอยู่อ๋ออยู่นี่อ่ะดูดิดูดิดูดิทุกคนดูดิดูความวักเงาดิเห็นมือเห็นเนี่ยเห็นไหมเห็นมือไหมทุกคนเห็นไหมที่โยกนิ้วชี้อยู่เนี่ยจดนิ้วโป้งให้อยู่เห็นไหมเฮ้ยคือมันวาวมากเลยนะเพชรหายไปไหนแล้วน่ะอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่หรือเปล่า เอาหายไปไหนแล้วอะ ซูมออกก่อน โอเค เจ้าเพชร โอเค อยู่นี่ ดูดิ ดูความเงาดิ คือเงามากเลย ดูดิ ดูตรงนี้ดิ ทุกคนเห็นไหม เห็นปะ เฮ้ย คือแบบเงามาก เฮ้ย เงาเกิน โห เงาเกิน เงา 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 เงามากเลย เดี๋ยวปิดคลิปไว้ประมาณนี้ เพราะว่า เฮ้ย เจ๋งนะ อันนี้ถือว่าเจ๋งมาก เพื่อนให้มา ใคร ผมคือโชคดีมาก คือเพื่อนให้มาโชคดีมาก แล้วแบบ โอ้โห ซูมแบบ ดูซูมดิ โห มันเงามากเลยอะ เฮ้ย เงาอะไรขนาดนี้ครับผม งานละเอียดดีนะ เอาไปจ่อตรงแสงนี่มันจะเงาขนาดไหน ดูตรงแสงนะทุกคน ดูตรงแสง อุ้ย เงาเกิน เงาเกิน เอาหายไปไหนแล้ว อยู่นี่ อยู่นี่ โอ้ เงาเกิน อันนี้ก็เงาไป โอ้โห เงามากเลยอ่ะ บอกเลย เงามาก